ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะสำหรับเพลงนี้ แปลกใจเหลือเกิน จากคนที่เดินผ่านและไม่เคยทักทายกัน กลับ เมื่อเราได้ใกล้กัน จากเพียงแค่มองผ่าน กลับกลายเป็นคนคุ้นเคย
จากนั้น ก็เกิดเป็นความหวังดี ให้แก่กัน ผ่านเลยนานวันกลับเปลี่ยนเป็นความรัก
เธอ สร้างความรักมุมใหม่ เป็นความรักจริงที่ไม่เคยได้จากใคร ฉันดูต่างไปไม่เหมือนกันเธอ สร้างความรักครั้งใหม่ ที่ไม่เหมือนใครให้กับฉันจะขอมีกันและกันทุกวันเรื่อยไป เหนื่อย เหนื่อยบ้างหรือเปล่า ที่ทำทุกๆอย่างโดยไม่หวังในสิ่งใด กับเธอ ให้มาจากหัวใจ สิ่งที่ฉันทำได้ ก็คือใจให้เธอ
ขอมือเลยครับ
ที่เรา ผ่านคืนวันที่ดีมาด้วยกัน ผ่านเลยนานวันกลับเปลี่ยนเป็นความรัก
สร้างความรักมุมใหม่
เป็นความรักจริงที่ไม่เคย
ได้จากใคร ฉันดูต่างไปไม่เหมือนกันเธอ สร้างความรักครั้งใหม่ ที่ไม่เหมือนใครให้กับฉัน จะขอมีกันและกันทุกวันเรื่อยไป
ขอบคุณโชคชะตาขอบคุณฟ้าที่นำพาให้เราได้พบกัน ขอบคุณเธอที่ยังพร้อมยอมมารักคนอย่างฉัน
สร้างความรักมุมใหม่ เป็นความรักจริงที่ไม่เคยได้จากใคร ฉันดูต่างไปไม่เหมือนกัน เธอ สร้างความรักครั้งใหม่ ที่ไม่เหมือนใครให้กับฉัน จะขอมีกันและกันทุกวันเรื่อยไป เป็นความรักจริงที่ไม่เคยได้จากใคร ฉันดูต่อไปไม่เหมือนกัน เธอ สร้างความรักครั้งใหม่ ที่ไม่เหมือนใครให้กับฉัน จะขอมีกันและกันทุกวันเรื่อยไป
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวรอสามหนุ่มสามหนุ่ม
แป๊บนึงนะคะคุณ
สามหนุ่ม
อุ้ยใครเอาแวมไพร์ Twilight ขึ้นมา
ไม่ใช่
จะบอกว่าร้องเพลงมาตั้งนานเนี่ยรู้หรือยังว่าเราทีมอะไร ไม่ได้แนะนำอะไรเลยนะ
นั่นสิ
เออ นั่นสิ
จะไม่รู้ได้ไงก็ทีมซับซีโร่ไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอตึกโป๊ะทีพี่
ป้ามันช้าไปแล้ว
ช้าไปแล้วฮะช้าไปแล้ว
อ่ะสวัสดีแฟนๆ
สวัสดีนะครับ
สวัสดี
สวัสดีพบกันดีกว่า1 2 3สวัสดีครับ พวกเรา Volcano ครับยังต้อง
เหนื่อยหรือยังครับ
ยังสิ
ยังเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทีม Volcano ทุกๆคนนะรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
ใช่แล้ว
ที่ได้มีโอกาสมาสร้างความสุขความสนุกให้กับแฟนคลับ AF ทุกๆคนไม่ใช่เฉพาะช่วงคอนเสิร์ตนะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตอนบ่ายกันเลยทีเดียวบอบช้ำร่างกายกันไปต่างๆนานา
ยังไงครับ
เล่นเกมกันอย่างเหนื่อยมาก
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเตะบอลที่เหนื่อยหนักสาหัสอยู่
ใช่ครับเหนื่อยมากเหมือนคือแบบเล่นๆไปมีคนถามว่าเล่นแล้วได้อะไรเหรอ ทุ่มเทกันมาก
ได้ก็ออกกำลัง
ได้ของรางวัล
ก็ตอบกลับไปว่าก็ความสนุกสนาน
ไม่ได้ตั๊กนี่แย่นะเนี่ย
ที่แน่ๆได้อย่างได้ใจ ได้ใจของพวกเราทุกคน
ก็ถึงแม้นะครับว่าทีม Volcano ของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นทีมที่สร้างความสุขให้กับทุกคนได้มากที่สุดก็ตาม
ถูกอันนี้ถูก
ตอนแรกนึกว่าจะถ่อมตัว
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ทุกทีมก็มีความแบบว่าการให้ความสุขต่างกันไป
ถูก
แบบต่างกัน
อย่างสามทีมให้ความสุขแต่ว่าก็ให้ความสุขได้ไม่เท่าพวกเรา
เอ้ามันไม่ได้ต่างจากเดิมเลย
ไม่ เชื่อฟังเสียงหัวเราะของแท็บสักหนึ่งครั้ง
นี่
แท็บขอเสียงหัวเราะเยาะที่อื่นแล้ว
แค่เสียงหัวเราะของเพื่อนผมก็ชนะแล้วครับ
เดี๋ยวครับ
ทำไมพี่
พูดอย่างเงี้ยเขาไม่เชื่อแน่ๆว่าเรามันสุดยอดขนาดไหนใช่ไหมมีตัวแทนจาก G2G สักคนไหม
โอ้
มีไหม
ยังไงครับ
ผมว่าพี่ซาร่าดีกว่า
เหมาะสุด
ซาร่าดีกว่า
มาอะไรกัน
ซาร่าดีกว่า
เอาจอ
หนึ่งสองสามมา
เอาทีดูทีเต้นด้วยหมด
ไม่อยากเต้นไม่อยากเต้นบอกไปไม่อยากไม่อยากเลยไม่อยากไม่อยากขอไปไม่อยากขอดูคนไม่อยาก
ใครเอาน้ำสาด
เต้นจะไม่ห่วงกระโปรงเลย
ชุลมุนกันใหญ่
ขอให้เริ่มเอา
เหงื่อแตกเลย
เต้นไปห่วงกระโปรงก็เลยเนี่ย
เอางี้
โอ้โห
ปกติมนุษย์ธรรมดาใส่2ก้อนนี้ใส่3ก้อนฮะ
ตอนนี้จะมากไปกว่านี้ครับก็ยังมีอีกทีมหนึ่งครับผมที่จะมาโชว์นะก็ยังไงก็ไปชมทีมต่อไปเลยดีกว่า
โอเคครับขอบคุณครับ